สวัสดีครับ วันนี้ เส้นทางการฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็งเป็นตอนที่ 6 นะครับ หัวเรื่องนี้น่าสนใจมาก คือมุ่งไปสู่เส้นทางสู่สุขภาวะนะครับ คือเวลาที่เราก้าวไปสู่สุขภาวะเนี่ย บางครั้งชีวิตมันถูกผูกมัดด้วย โรคภัยไข้เจ็บในอดีตนะครับ หรือว่าปัญหาอุปสรรคในอดีต บางครั้งมันมากจนครอบคลุมให้เราก้าวไปข้างหน้าไม่ออก แต่วันนี้เนี่ยการฟื้นคืนสู่สุขภาวะได้จุดแข็งเนี่ยเราจะเน้นว่าถ้าอย่างนั้นแล้ว ในการก้าวไปสู่เส้นทางสุขภาวะนั้นเนี่ย เราต้องการค้นหาความหมายใหม่ของชีวิต เป้าหมายและสิ่งที่เราต้องการก้าวไปนะครับ เพื่อขยายขอบเขตของมุมมองของเราเนี่ยไปอยู่เหนือ อาการเจ็บป่วย นะครับ แล้วก็เป็นการให้เราก้าวไปสู่การใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมอย่างมีชีวิตชีวามีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นอยากชวนพวกเราทำกิจกรรมเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆคำถามแรกว่าในครอบครัวของเราเนี่ย เดิมทีเราอาจจะมองถึงปัญหาและอุปสรรค แต่ถ้าณวันนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าในครอบครัวของเรามีจุดแข็งนะครับ มีข้อดี สิ่งที่สนับสนุนอะไรเราได้บ้างเนี่ยลองค่อยๆเขียนออกมานะครับ นี่คือกิจกรรมแรกของหัวข้อนี้ ถัดไป นะครับ สิ่งที่จะสนับสนุนเราให้ก้าวไปสู่เส้นทางสู่สุขภาวะได้อย่างแข็งแรงนั่นก็คือว่า เราลองดูสิครับว่าการศึกษาที่ผ่านมา เราเรียนอะไรมา ถนัดทางไหนมานะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมล่ะ เราอยากเรียนรู้อะไรนะครับ ลองเขียนออกมา ในข้อของการเรียนรู้นะครับ ถัดไปเราอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของการเงิน แต่ลองกลับไปมองสิครับว่าสิ่งที่เรามีอยู่ทรัพย์สินที่เรายังคงเหลืออยู่ อาจจะเป็นบ้านที่พักอาศัย รถยานพาหนะเงินทองสิ่งของ นะครับ เพื่อสำรวจว่าในขณะนี้ เรายังมีสิ่งดีๆอะไรอยู่ในชีวิตของเราบ้าง นะครับ ข้อถัดไปนี้สำคัญมากๆเลย ลองเขียนดูนะครับว่าจากนี้ไปเป้าหมายทางด้านการงานอาชีพ เราอยากจะทำอะไร เราอยากจะไปถึงส่วนไหน กิจกรรมถัดไปนะครับ ลองคิดถึงว่างานจิตอาสาหรือจิตสังคมที่เราอยากออกไปช่วยเหลือ ตรงนี้สำคัญมาก มันเป็นเคล็ดลับ ที่ไม่ลับและคาดไม่ถึงคือ เมื่อเราลงมือช่วยเหลือและแบ่งปันให้กับผู้อื่น เรากลับอิ่มเอมและมีความสุข นะครับ นั่นก็เป็นการเติมพลังไฟของเราให้ก้าวไปสู่สุขภาวะได้อย่างยั่งยืนอีกข้อหนึ่ง นะครับ นอกจากนั้นแล้วที่สำคัญคือ เราเหนื่อย เราใช้พลังงานไปแล้ว เราอยากจะพักผ่อนหย่อนใจดูแลตัวเองให้สนุกสนานเพลิดเพลินด้วยกิจกรรมอะไรบ้าง ให้เรานึกถึงสิ่งเหล่านั้นและเขียนออกมานะครับ และสุดท้ายลองดูซิว่า เป้าหมายทางเรื่องของครอบครัว จิตวิญญาณ เราอยากทำอะไรเพื่อเติมเต็มจิตใจเราให้สงบและมีความสุข ครับลองทำกิจกรรมนี้ดูนะครับ แล้วพบกัน ในตอนหน้าตอนที่ 7 ขอให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ